Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับตลาดโดยภาพรวมวันนี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะหลายๆเหรียญนะครับที่เราไม่ได้เห็นนะครับบวกขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น OP เนาะ TIA หรือว่าเจ้าตัว PLSX อะไรพวกนี้นะครับที่ไม่ค่อยได้บวกนะตอนนี้ก็บวกกลับขึ้นมาแล้ว หรือว่าตลาดกระทิงเนี่ยทำให้นะครับอานิสงส์ของเม็ดเงินเนี่ยไหลเข้าไปเติมเหรียญเหล่านี้เพราะว่าก่อนนี้ที่บอกว่าโอ้โหไม่ขยับเลยนะบางคนที่ถือเจ้าตัว MOS เอยเจ้าตัว MNT เอยหรือว่าเจ้าตัว GBG อะไรพวกนี้ของตัว Bitget เนาะคือแบบไม่ขยับเลยแต่ตอนนี้รู้สึกว่าขยับแล้วนะเพราะว่าโอ้โหเป็นเหรียญที่ดีนะครับแต่ว่าเลียดมานานเนื่องจากว่านะครับตลาดยังไม่ได้มีการเปลี่ยนผันจากตัว Bitcoin เข้ามายังตัว Altcoin เนาะตอนนี้ หลายๆเหรียญเนาะก็เริ่มที่จะ all time high ขึ้นไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้า XRP ที่ all time high เนาะเจ้า Solana เนาะเจ้า Bitcoin อะไรเงี้ยเนาะก็ขยับขึ้นไปหลายเหรียญเนาะทำ all time high ได้ก็เดี๋ยวที่จะมีหลายๆเหรียญแหละตามมาอีกเนาะ แล้ววันนี้เองครับผมก็มีข่าวสารต่างๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นจาก Luna เนาะจาก Altcoin จาก Bitcoin หรือว่าจากเหรียญมีมอะไรต่างๆเนาะแต่ว่าผมขอพาไปที่ Luna กันก่อนเนาะก็ขอย้อนกลับไปนะครับเกี่ยวกับหลายๆคนที่มีคำถามว่าตกลงแล้วเนี่ยตัว Bio Economy นะครับเขาซื้อในส่วนของตัว Station Wallet แล้วหรือเปล่าก็นะครับตามที่เราเห็นนะมีชื่ออยู่นะครับแต่ต้องรอเขานะ ออกมาประกาศออกมาแถลงการยืนยันอีกทีนึงครับหรือบางครั้งบางทีเนี่ยตรงนี้มันก็สามารถเปลี่ยนได้ตลอดเนาะคือนะครับอย่างเช่นมันมีการเปลี่ยนมืออาจที่จะเป็นจริงๆแล้ว Bio Economy อาจจะเข้ามาถือแทนคนที่อยู่เบื้องหลังอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งต่อให้มันมีชื่อเขาขึ้นมาตรงนี้จริงๆนะครับแต่ว่าเขายังไม่ประกาศออกมาเป็นทางการนะครับเราก็รับรู้ไว้นะครับว่าตอนนี้ Bio Economy นะเป็น Developer ไปแล้วกันนะแต่ว่าเป็นเจ้าของจริงๆหรือเปล่าเนี่ยเรายังไม่ได้ยินจากการแถลงข่าวของเขาเนาะอันนี้ก็คือเราไว้ในฐานที่เข้าใจก่อน โอเคนะครับแล้วก็มาต่อด้วยการอัปเกรด Whitepaper นะครับ revise ที่ 3 ของตัว UTC เนาะสิ่งนี้ครับอาจจะเป็นสิ่งที่นะหลายๆคนเนี่ยอาจที่จะชอบใจก็ได้นะครับเนื่องจากว่านะครับทฤษฎีนะครับการ repeg ที่มีการแก้ไขเนี่ยนะครับในส่วนของตัว USTY จะไม่มีอีกแล้วนะครับเจ้าตัว USTC นะครับจะถูกแปลงให้เป็นตัว UST แทน USTY นะครับอย่างนี้คือยังไงนะครับจำได้ไหมครับก่อนหน้านี้นะครับเจ้าตัว UST เนี่ยมันคือ UST แหละก่อนล่มสลายถูกไหมแต่พอนะครับมันล่มสลายลงมามันกลายเป็นว่า UST แล้วก็เติม C ลงไปเป็นคำว่าคลาสสิกถูกไหมครับ มันเลยกลายเป็น USTC ถูกไหมและหลังจากนั้นครับทีนี้ก็จะมีแผน repeg ขึ้นมานะครับโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนสัญญาหรือไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าไปกำหนดที่โค้ดนะครับที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ซึ่งมันไม่ดูยุ่งยากกำหนดที่เดียวนะครับสามารถเปลี่ยนแปลงพารามิเตอร์ไปให้ทุกๆกระดานแล้วก็ไปให้ทุกๆ pool ทุกๆสัญญาสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อจากตัว USTC นะครับกลายเป็น USTY ได้เลยโดยกำหนดที่นะครับชื่อที่มันควรจะกำหนดลงไปคือ UUST ถูกไหมครับ คือไปใส่ตรงนั้นแทนนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ แล้วก็เอาหลักประกันเนี่ยเข้าไปค้ำให้เกิน 160%มันถึงจะ repeg กลับไปเป็น 1 ดอลลาร์ได้นะครับ แต่สิ่งนี้เองครับ แทนที่นะครับจะเปลี่ยนเป็นตัว USTY ก็เปลี่ยนกลับมาเป็นตัว Ustc ซะเลยสินะครับ สิ่งนี้คุ้นๆไหมครับว่าใครเคยพูดไว้นะครับ ใช่ครับผมเองครับผมว่าเออทำไมแทนที่มันสามารถเปลี่ยนชื่อกลับไปเป็นตัว USTY หรือ USTN หรือ UST อะไรก็แล้วแต่มันสามารถเปลี่ยนได้ทำไมนะครับไม่เอาเงินตรงนั้นเนี่ยกลับมานะครับแล้วก็peg ในส่วนของตัว UST ให้กลายเป็นตัว UST 1ดอลลาร์ไปเลย จะทำให้เป็น USTY ให้มันยุ่งยากทำไม แต่สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องนี้มันก็กลับกลายมาถึงตรงนี้อีกเช่นเคยครับก็คือว่ามันจะเปลี่ยนจาก Ustc ให้กลายเป็น UST แบบดั้งเดิม แล้วก็กลับไป peg swap ที่แสดงบนเส้นทาง 1 ดอลลาร์คงที่แบบนี้ไปครับอันนี้น่าจะเป็นการที่หลายคนชอบเนาะเพราะว่านะครับรู้สึกเหมือนว่ามันจะเข้าท่ากว่าที่จะเปลี่ยนชื่อเป็น USTY แล้วเขาก็ยังมีข้อกำหนดเพิ่มเติมนะครับที่จะประสานนะครับตัวโทเค็นหรือว่าโครงการของตัว Terra Classic เข้ากับตัว Juice นะครับแล้วก็เข้ากับตัว Stadium เนาะเพื่อที่จะกำหนดอัตราดอกเบี้ยในการ swap ต่างๆ ในการทำธุรกรรม ให้มันเหมือนกับตัว Solana ถูกไหมครับที่มีเจ้าจูปิเตอร์อะไรพวกนี้ที่จะมาเป็นตัวเครือข่าย ที่เอาไว้ swap เหรียญมีมเอาไว้เปลี่ยน transfer swap เหรียญโอนไปนั่นโอนไปนี่ หรือว่าทำการ cross chain อะไรพวกนี้นะอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาวางแผนไว้ว่าจะทำนะ แล้วมันก็ยังมีข้อเสนอที่น่าสนใจอีกก็คือว่าเจ้าตัว Ustc เนี่ยควรที่จะแนะนำแล้วก็ไม่ใช่เป็นเพียงแค่โทเค็นที่เป็นหลักประกันเท่านั้นครับแต่ยังสามารถที่จะกลายเป็นหน่วยบัญชีพื้นฐานสำหรับเอาไปรวมในส่วนของตัว Cosmos DEX อีกด้วยนะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะครับ เนื่องจากว่านะครับเจ้าตัว Ustc เนี่ยที่จะเปิดตัวใหม่เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็น USTY แล้วถูกไหมเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเจ้าตัว Ustc นะครับมันก็คือเจ้าตัว UST ซึ่งมันก็อยู่ใน Cosmos อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเปลี่ยนกลับไปชื่อเดิมปุ๊บมันก็เข้าล็อกกับทุกอย่างเพราะพวกเขาเนี่ยก็มีข้อมูลเดิมของมันอยู่แล้วถูกไหมครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากมากกว่านี้อีก แล้วมันก็ยังเป็นภาพจำนะครับให้คนได้จำด้วยว่าโอเคนะไอเหรียญที่นะคนเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันสามารถฟื้นขึ้นมาได้นะ มันตายไปแล้วเนี่ยสุดท้ายมันก็สามารถกลับมาที่1ดอลลาร์ได้เขาก็จำชื่อได้ว่าอ๋อมันชื่อ UST นั่นเองนะ อาจจะมีการเล่าว่าเนี่ยดูอย่างตัวอย่างลูน่าสิในอดีตเนาะที่เขาเนี่ยล่มสลายลงไปเขายังสามารถย้อนกลับมาอยู่ที่จุดเดิมได้นะครับโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนเป็นเหรียญ V1 V2 V3 V4 ไปเรื่อยๆ แต่ยังคงนะครับยึดมั่นในหลักการเดิม แล้วก็เอาตัวเดิมเนี่ยกลับมาอยู่1ดอลลาร์ได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าทำได้แบบนี้มันจะกลายเป็นตำนานในอนาคต จะเกิดเรื่องเกิดสงครามโลก หรือว่าเกิดการตลาดหมีแบบแรงๆเหมือนที่เราเจอมาอีก เกิดการ peg ลงมาอีก แล้วเกิดมีเหรียญใดเหรียญหนึ่งที่มันประสบปัญหาแบบนี้ อาจที่จะมีคนหรือว่ามีข่าวหรือว่ามีการยกตัวอย่างบทความอะไรพวกนี้เกี่ยวกับตัวเครือข่ายของเทอร่าหรือว่าลูน่าเอามาพูดก็ได้ว่าโอเคเนี่ยในอดีตมีคนทำได้แล้วนะที่ล่มสลายลงมาแล้วก็สามารถกลับขึ้นมาได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับที่มันกลับขึ้นมาได้มีอะไรบ้าง มี Solana ถูกไหมมี Ethereum ถูกไหมมี Bitcoin ถูกไหมแล้วก็มีเจ้า DAI ถูกไหมต่อมาจะเป็นตัวBTC ถูกไหม มี Avalanche ถูกไหมแล้วโอ้มีเยอะแยะมากมายเลยครับที่พูดมาเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้ครับว่าจริงๆแล้วในอดีตเนี่ยเขาเคยล้มลงมาแล้วนะแล้วกลายเป็นอย่างเช่นตัว Bitcoin หรือว่าจะเป็นEthereum อะไรพวกนี้มันก็มีตัวคลาสสิกอยู่ถูกไหมครับ ทีนี้ครับเรื่องนี้มันก็จะถูกนำไปหารือในเครือจักรภพนะครับเพื่อที่จะนะครับรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะข้อติเตียนรวมถึงนะครับสิ่งที่มันอาจจะเป็นอันตรายหรือไม่เป็นอันตรายเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันทำพลาดขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นเกลียวมรณะนะครับแบบเดียวกับที่ตัวลูน่าเจอก่อนอันนี้ที่มันลบไปถึง 90% นะครับเกือบ 100% ถูกไหมก็คือไหลลงมาเป็นเกลียวมรณะเลยนะครับถ้าเกิดเรื่องนี้พลาดมันก็จะกลายเป็นแบบนั้น แล้วก็จะไม่มีทางฟื้นขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเซรามิกแล้วก็ทีมงานของเขาเนี่ยเข้ามาจัดการเรื่องนี้แต่เขาอาจที่จะไม่ได้เป็นผู้นำหรือว่าเป็นผู้จัดการในโครงการนะแล้วก็จะมีนักพัฒนาอื่นๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในส่วนของตัว Cosmos SDK ด้วยนะซึ่งนะครับตัวเซรามิกเนี่ยเขาก็จะได้รับนะครับ ในฐานะเป็นหัวหน้าโครงการเนี่ยที่เงินประมาณสัก 250,000 ดอลลาร์ต่อปี เงินประมาณนี้ก็ถือว่าเหมาะสมนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะกอบกู้มันขึ้นมาได้เนาะแต่ก็อย่างที่บอกครับหลายๆคนอาจจะรู้ว่าเซรามิกเนี่ยเคยทำเหรียญนะครับที่มันเคยล่มสลายลงมาเนี่ยกลับขึ้นมาได้แล้วนะครับ แต่นะครับเจาะลงไปให้ลึกกว่านั้นครับเหรียญที่เขาทำเนี่ยก็เคยมีเหรียญที่เขาทำแล้วมันหลุด peg ลงมาเหมือนกันนะครับ แต่เขาสามารถที่จะเอากลับขึ้นมาได้นะครับ สิ่งนี้เองครับย้อนกลับไปเมื่อคลิปก่อนที่ผมได้พูดถึงก็คือว่าเซรามิกนะครับมีฝีมือก็จริงนะครับมีมากก็จริงแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นเซรามิกหรือว่าโดควอนนะครับสุดท้ายแล้วคนเหล่านี้จะทำการ repeg ก็ต้องมีเงินทุน จะเอาเงินทุนมาจากไหนอย่างโดควอนเองนะครับก็เอาเงินทุนมาจาก BlackRock มาจากไมโนแกรดมาจาก นายกของเอามาจากนายกของตัวมอนเตเนโกถูกไหมครับหรือว่าจากนักลงทุนอื่นๆเนาะจาก Binance อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มาทำการ repeg ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เหรียญของเซรามิกที่มันล้มลงไปนะครับเขาสามารถกลับมา repeg ได้ ก็มีนักลงทุนเอาเงินมาให้เหมือนกันนะครับก็คือโอเคเขามีฝีมือให้นึกเสมือนนักวิทยาศาสตร์นะครับมีความรู้มีความสามารถอยากจะสร้างสิ่งใดขึ้นมานะครับแต่สุดท้ายแล้วนักวิทยาศาสตร์ก็ต้องการแหล่งเงินทุนอยู่ดีต่อให้สมองไร้แค่ไหนก็ตาม ก็ต้องไปหาทุนจากบริษัท จากทีมสนับสนุนจากมูลนิธิอะไรแบบนี้ก็มาลักษณะคล้ายๆกันเนาะต่อให้เขามีฝีมือมากขนาดไหนนะครับแต่ว่าแหล่งเงินทุนก็ต้องมาอยู่ดีเหมือนกับที่เขาฟื้นฟูเหรียญของเขากลับขึ้นมาเนาะมันก็มีนักลงทุนเอาเงินมาให้ ปัญหามันก็อยู่ที่เงินนั่นแหละครับ แล้วก็นะครับนักพัฒนาในทีมของเขาเนี่ยก็จะได้รับเงินประมาณสัก 180,000 ดอลลาร์นะครับและถ้าเกิดว่าโครงการมันสำเร็จนะครับก็จะเปิดโอกาสให้กับนักพัฒนาหรือว่าคนที่มีดาวรุ่งเข้ามาจอยในตัวโปรเจกต์นี้ด้วย และก็นะนี่ก็คือบทสรุปต่างๆนะครับที่เขาได้เอามาอัปเกรดเพิ่มเติมเนาะก็โอเคจะไม่มีตัวUSTY เนาะจะเป็นเจ้าตัว UST เฉยๆนะครับแล้วก็เอกสาร whitepaper ฉบับสมบูรณ์เนาะก็จะปรากฏภายในนะครับวันที่ 27 พฤศจิกาที่ถึงนี้นะครับก็ต้องรอดูครับว่าจะมีเลื่อนไหมปกติแล้วก็จะมีเลื่อนประมาณแค่วัน 2 วันนะเพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยมันก็อาจที่จะไม่ได้เป๊ะตามนั้นจริงๆเนาะ แต่เรื่องนี้มันจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกเช่นเคยนะครับ Binance เนี่ยก็ต้องเห็นด้วยนะ หรือไม่นะครับก็ต้อง Binance เนี่ยเข้าไปร่วมด้วยกับเรื่องนี้ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าคนที่สามารถโหวตและเปลี่ยนเกมได้ก็คือ Binance นั่นแหละ จริงๆแล้ว Binance อาจที่จะมีแผนของเขาก็ได้ หรือเซรามิกที่จริงแล้วเนี่ยมีการพูดคุยกับ Binance แล้วหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ถูกไหมครับนั่นแหละครับเราก็ต้องรอโอกาสอนาคตข้างหน้าเฉลยเนาะแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับพี่ใหญ่ Binance นั่นแหละ เพราะเขาเนี่ยก็ลงทุนเรื่องนี้ไปเยอะเนาะและอีกหนึ่งเรื่องที่มันสำคัญก็คือว่าประธาน SEC Gary Gensler นะครับอาจที่จะลาออกนะครับในจากหน่วยงานของเขาภายในวันที่ 20 มกราคมปีหน้านะก็เลยทำให้เหรียญต่างๆเนี่ยที่ติดค้างอยู่แล้วที่โดนฟ้องเนี่ยก็จะถูกนะครับ clear cut ออกไปทั้งหมดเนาะรวมถึง XRP ที่โดนดองมาตลอดเนี่ยก็เลยขึ้นไป all time high ได้เนาะตลาดก็เลยคึกคักนั่นเองจึงไม่แปลกที่เราเนี่ยจะได้เห็นนะครับเม็ดเงินต่างๆไหลเข้าสู่ ETF นะครับทำให้กองทุน Bitcoin ETF เนี่ยมีทรัพย์สินเกิน 100 พันล้านดอลลาร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะรวมถึงหุ้นของพี่ใหญ่ Michael Saylor เนี่ยก็พุ่งเอาพุ่งเอา และต่อมานะครับมาราธอนดิจิตอลเนาะบริษัทขุดเหมืองนะครับก็ได้ระดมทุนซื้อเพิ่มอีกประมาณสัก 1,000 ล้านดอลลาร์เพื่อซื้อ BTC นะแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับพี่ใหญ่ Michael Saylor ก็ซัดด้วยถูกไหมครับมันก็เลยทำให้นะครับปริมาณของตัวหุ้นของพี่ใหญ่ Michael Saylor เนี่ยมีการซื้อขายมากกว่า 26,000 ล้านดอลลาร์ภายในวันนี้เลยนะ แต่มันก็ยังไม่จบข่าวดีนะครับก็ยังมีข่าวข่าวเข้ามาอีกเพราะว่าล่าสุดนะครับสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐนะครับคุณลัมมิสเรียกร้องให้รัฐบาลอเมริกาเนี่ยขายทองคำและหันมาซื้อ Bitcoin ซะนะโอ้โหก็ถือเลยครับว่าคือจะเอาจริงๆอ่ะอเมริกาคือแบบฉันต้องเป็นเมืองหลวง Bitcoin ให้ได้อะไรประมาณนั้นนะแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ถูกไหมก่อนที่ Bitcoin เนี่ยจะทำการเกิด Bitcoin ETF หรือว่า Ethereum ETF ก็มีข่าวของตัว Solana แล้วก็ XRP ตามมาว่าจะเป็น ETF ถูกไหมครับ เพราะว่าล่าสุดนะ 21 Share แล้วก็ 1X ก็ได้ยื่นเรื่องนะครับเพื่อที่จะซื้อกองทุน ETF ของตัว Solana นะครับให้กับตัว CBOE นะอันนี้กาที่จะตามหลังมาจากตัว Ethereum ETF หรือเปล่าสำหรับ Solana ETF นะเพราะว่าหลายๆเจ้าแล้วเนาะที่นะครับปลุกกระแสแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้ยื่นเอกสารอะไรไปเนาะแต่ว่าจบหรือยังนะครับยังไม่จบนะครับพาไปที่เจ้า Floki นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเจ้าตัว Floki เนี่ยก็ได้รองรับนะครับให้สามารถซื้อได้นะครับในอเมริกาแล้วก็แคนาดาอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับเจ้าตัว Kraken เนาะแล้วไม่ใช่แค่ Kraken เท่านั้นนะครับ เจ้า Floki ก็ยังเปิดให้บริการบน coinbase.com ทั้งในเดสก์ท็อปในแอปใน iOS Android นะครับของตัวลูกค้าชาวอเมริกาสามารถที่จะซื้อขายได้แล้วนะก็คือว่าเต็ม steam แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Floki เนาะและในส่วนของตัว Flow Spot Bitcoin ETF นะครับโอ้โห ก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นวันที่ดีอีกแล้วนะครับ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ 600 ล้าน หลาย ๆ เจ้าก็ซื้อเข้ามานะครับแต่มีเพียงแค่เจ้าเดียวเท่านั้นที่ขายออกไปก็คือ Grayscale 7.8 ล้านไม่น่าขายออกเลยนะครับแต่โดยรวมแล้วนะครับมีเม็ดเงินไหลเข้ามาที่ 1,000 ล้านดอลลาร์นะครับสำหรับวันที่ 21 เนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะเลยทำให้มันกระชากขึ้นไปเนาะแต่พอมาถึงฝั่งของ Ethereum นะครับก็ถือว่าตอนนี้ Ethereum ก็ขยับขึ้นมาเริ่มที่จะทำตลาดได้ดีแล้วนะแต่ว่าในส่วนของเม็ดเงินที่ไหลเข้าไปใน flow ของตัว Ethereum ETF เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีนะครับเนื่องจากว่า BlackRock ก็ไม่ได้ซื้อนะจะมีซื้อเพียงแค่ Fidelity นะครับ 16.8 ล้าน Grayscale ขายออกไปที่ 27 ล้านแล้วก็ 4 ล้านนะครับโดยรวมแล้วนะครับมีเม็ดเงินไหลออกไปที่ 9 ล้านก็ถือว่า Ethereum ขอให้นะครับมาเร็วๆแล้วกันเนาะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยใจจดใจจ่อสำหรับตัว Altcoin Season กันจะแย่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราเฝ้ารอเนาะหลายๆคนอาจที่จะไม่ได้ถือ Bitcoin นะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ